ตอนนี้ปุ๊กอยู่ที่สนามบุรีรัมย์ united นะคะ มามา เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมสนามบุรีรัมย์ united กัน อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ บรรยากาศโดยรอบ อ่า สแตนสูงมากค่ะ <laughs> สแตนสูงมาก สแตนสูงมาก อ่า โอเค ถ้ามีโอกาสนะคะ จะ เข้ามานั่งเชียร์สักครั้งที่สนามแห่งนี้ โอเค เท่านี้ก่อนนะ แล้วไปเที่ยวที่ไหนแปลกๆ หรือไปครั้งแรกของปุ๊ก แล้วจะถ่ายรูปอัดคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ